มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ ก็ต้องการคำตอบใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยได้สนุกไปก็เก่งขึ้นทุกที
Ah.
หนึ่งในต้นไม้ปริศนาพวกนี้ ใบของมันมีความพิเศษสุดๆ ซ่อนอยู่ มีใครรู้บ้างว่าต้นไหน อันนี้ต้นอะไรอ่ะ มันเหมือนมันเหนียวเหนียวลูดไม่ไป
ก้านมันแข็งแข็ง
ถ้าเหมือนจะลื่นมันเหมือนมันไม่ลื่น มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ว้าวมีแดงๆด้วยเหมือนเลือดมันก้านมันเป็นสีเลือดหมูอ่ะ มันขู่ขาตรงเนี้ย มันขู่ขาตรงข้างๆบนอ่ะ ตรงกลางมันเป็นสีชมพู เรานึกว่าจับแล้วจะเปลี่ยนสี แต่ มันไม่มีไหลอ่ะ
ว้าว ว้าว
โว้เจ๋งมาก
ต้นนี้มันสวยมากเลย
มีดอกกุหลาบอ่ะ มันจะเป็นใบเล็กๆสลับใหญ่ แล้วมันก็จะสีเขียวเยอะไปหมดเลย
ดอกมันเป็นสีแดง
ตรงขอบใบไม้มันแหลมๆ
แล้วมันลื่น มันไม่มีอะไรพิเศษเลยอ่ะ
มันเหมือนหางจระเข้ของจริงเลยอะ รู้สึก สบายนิ้ว อันนี้เป็นต้นมันเลยไม่มีใบเลยอะไม่เห็นจะพิเศษเลยมันไม่เปลี่ยนสี ดอกมันเป็นสีขาวๆเนอะใบเล็กๆมันติดกันเยอะมากเลยอะ
ใบมันเยอะมาก เป็นสีเขียวเป็นพุ่มๆเลย
ใช่
ใบมันลื่นๆเนาะ ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย เฮ้ยต้นกระบองเพชรมีหนามเยอะมากเลย
เยอะมาก เยอะเป็นแสน
จับไม่ได้นะ อันนี้มันมีแหลม หนามเยอะมาก เขาว่าอันนี้ไม่น่าพิเศษอ่ะ
เลือกเอาเองเลย ใช่
เพราะมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น ใบมันเป็นสีเขียวอ่อน
ใบมัน
ใบมันเล็กมากเลย
เล็ก
แต่ใบมันมีเยอะ เล็กๆติดกันเนาะ เนี่ยมันหุบ
นี่ นี่เราจับดูสิ
เนี่ยพอเราจับนะมันหุบด้วยนะ
หุบจริงด้วย
เห็นไหมมันหุบอ่ะ
เจ๋งอ่ะ ที่แท้ ต้นไม้พิเศษก็อยู่นี่เองต้นนี้ชื่อว่าไมยราบ
เร็วเบลว่าเราต้องพับนะ
ไมยราบต้องสีเขียวเข้มกับสีเขียวอ่อน เสร็จแล้ว สมุดมายาราจอมหุบของเรา จะเก่งเหมือนมายาราตัวจริงไหมนะ
มือแต่ข้างล่างงับ
แต่ เธอลองจิ้มสิ
ไปทำจิ้ม
จิ้ม
อ้าวนี่เป็นไงหุบจะจิ้มแล้วนะ จิ้ม
ผมจะ
คือหุบ
จิ้มใส่
เราจะจิ้มแล้วนะ
นี่ ต้นมายาราต้นไม้สุดมหัศจรรย์จิ้มปุ๊บหุบปั๊บสนุกจังเลย
ต้นไมยราบแค่เราจิ้มที่ใบ มันก็หุบทันทีเลย ต้นคุณนายตื่นสาย ดอกมันก็หุบแล้วก็บานได้เหมือนกันนะ เพื่อนๆรู้ไหมต้องทำยังไง เราจะทำยังไงให้มันบานแบบเดิมแล้วก็หุบแบบเดิมล่ะ
นั่นน่ะสิ
เราตบมือไหม
ลองสิ
มันไม่อะไร
ตรงนี้ก็ยังไม่หุบเลยมันยังไม่ออกมาเลยอ่ะ
แล้วเราลองจิ้มกันดูด่ะ
ลองจิ้มใหม่อันนี้มันก็ไม่บานนะ
ทำไมมันไม่บานเลย
ใช่
เราลองเป่าดูไหม
โอเคงั้นเดี๋ยวเราลองเป่า
<laughs> มันหุบหมดเลยอ่ะ
ใช่ใช่มันถูกหมดเลย
ยังทำไม่ได้ใช่ไหม งั้นดูดีๆนะ อะไรกันทำให้ต้นคุณนายตื่นสาย หุบและบานได้ อ๋อ แสงแดด อ๋อ มันบานแล้ว
ใช่มันใช่มันบานแล้ว
ดอกใหญ่เบอร์เริ่มเลย ถ้าคุณนายตื่นสายมันจะเป็นพุ่มๆ แล้วก็เป็นดอกใหญ่ๆ
ใช่ ใช่
กลีบมันเป็นซ้อนๆกันแล้วมันก็เป็นสีชมพู
นี่ไอ้ตรง
ตอนเช้ามันยังหุบอยู่เลย
ใช่
สงสัยมันไม่ชอบตอนเช้า
ใช่แล้วพอตอนเช้ามาใหม่มันก็หุบพอตอนสายมาอีกก็บานแต่ตกตอนเย็นปุ๊บใช่ไหมนั่นแหละมันก็จะหุบอีกทีนึงถึงว่าแหละมันชื่อว่าคุณนายตื่นสาย
ว้าว ถึงจะตื่นสาย ดอกก็สวยมากเลยนะจ๊ะเนี่ย เรามารู้จักกับเพื่อนนักวิทยาศาสตร์น้อยกันบ้างดีกว่า
ผมชอบกินปลาหมึกย่างที่มันบดสุดๆเลยครับ ถ้าผมเป็นนักวิทยาศาสตร์ ผมอยากประดิษฐ์เครื่องบดปลาหมึกที่เจ๋งที่สุด มันจะช่วยบดปลาหมึกให้ยาวแล้วก็บางสุดๆ มันต้องเจ๋งมากแน่ๆเลยครับ
ใครอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อย ยกมือขึ้น ส่งรูปถ่ายแล้วเขียนบอกมาด้วยว่าทำไมถึงอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อย หรือการทดลองที่ชื่นชอบ และคอยติดตามชมรูปและเรื่องของตัวเอง ออกอากาศทาง รายการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันได้เลย รีบส่งมาทาง Facebook Fanpage บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันเร็วๆนะ มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปเราไปเรา